โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel นิกวิวัฒน์นะครับ อ่าตอนนี้เวลาเกือบเกือบสิบโมงแล้วนะครับ ผมได้ออเดอร์แรกนะครับ <laughs> ก็คือต้องบอกก่อนครับว่าวันนี้เนี่ยผมออกมาขับ Grab นะครับ แต่ว่าวันนี้ออกมาช้านิดนึงนะครับ เพราะว่า ที่จริงก็ไม่ได้ว่าจะออกมาขับนะครับ ก็เปิด เปิดแอปไว้เฉยๆนะครับ ก็มีงานเข้ามานะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอบ้านบึงนะฮะ ก็ได้ออเดอร์แรกนะครับ ที่โลตัสบ้านบึงนะฮะ ก็ ออกมาขับเลยแล้วกันนะครับ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาอาหารในร้านพิซซ่าก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ ไป โอเคนะตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะฮะ เป็นไก่ โอเคนะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นไก่บาร์บีคิวนะครับ ของพิซซ่านะฮะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปส่งกันนะครับ ระยะทาง สี่จุดสี่ กิโลเมตรนะฮะ จากที่นี่นะครับ ไป ก็ได้เงิน สามสิบ บาทนะครับ ลูกค้าจ่ายผ่าน GrabPay นะครับ ก็คือไม่ต้องเก็บตังค์กับลูกค้านะครับ โอเคนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในหมู่บ้านลูกค้าแล้วนะฮะ โอเคนะครับ ก็ส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เงินมา สามสิบ บาทนะครับ โอนเข้ากระเป๋าตังค์เลยนะฮะ โอเคนะ ตอนนี้ผมได้งานซ้อนนะครับ จากร้านเดียวกันนะครับ ก็คือส่งสองที่นะครับ อันนี้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ส่งใกล้ๆนะครับ แต่ว่าอันนี้นะ <laughs> ไปสักไกลเจ๊เดี๋ยวเราให้ดูนะครับว่ากี่กิโลเมตรนะฮะ ไป อันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ ไก่ เค เอฟ ซี สองที่นะ อ่า ที่แรกนะครับ ที่แรก สามจุดสี่ กิโลเมตรนะฮะ โอเคนะ ตอนนี้เราก็ ส่งไปเสร็จหนึ่งที่แล้วนะฮะ แล้วก็ได้เงินมาแล้ว เดี๋ยวไปส่งที่ต่อไปกันนะครับ เจ็ดกิโลนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่ เอ้า อะไรเนี่ย เอ้า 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 เดี๋ยว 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 อันนี้นี่นี่ แรงหมาจะสู้แรงม้าใช่ไหม ไอหมาบ้า ก็มาถึงแล้วนะครับ ระยะทางเจ็ดกว่ากิโลเมตรนะครับ โรงงานไหนเอ่ย สามร้อยแปดสิบครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้ว กระเป๋าดังหนาจังเลยอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปหางานกันต่อนะครับ โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เราได้งานแล้วนะครับ ก็เป็นงานในร้านมิสเตอร์โดนัทนะครับ ที่โลตัสบ้านบึงนะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยผมจะ ขับบ้านบึงนี่แหละจะไม่เข้าเมืองอะ ในบ้านบึงมันก็มีงานนะครับ แล้วก็ Grab เนี่ยไม่มีด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันมีงานเนี่ยเปอร์เซ็นต์งานที่จะเข้าผมเนี่ยเยอะนะฮะผมก็เลยว่าจะขับแถวนี้ดีกว่านะครับ ไป โอ้โห ได้งานซ้อนซะด้วย <laughs> ได้ เค เอฟ ซี กับมิสเตอร์โดนัทนะครับ ซึ่งร้านอยู่ข้างๆกันเลยนะ เดี๋ยวผมจะวิ่งงานบ่อยๆนะครับ ถ้าเกิดใครอยู่บ้านบึงก็สั่งได้นะครับ เพิ่งเพิ่งจะได้มาขับ Grab ก็ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะฮะ ไปเดี๋ยวเรา ไปเอาโดนัทกับไก่ทอดนะครับ ไป โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาจากบิ๊กซีแล้วนะครับ ก็นะครับ อันแรกจะไปส่งโดนัทก่อนนะครับ แล้วก็ไปส่ง เค เอฟ ซี ตามหลังนะครับ ไป ลูกค้าจ่ายผ่าน GrabPay นะครับ ไม่ต้องเก็บตังค์กับลูกค้านะครับ ต่อไปจะไปส่งอีกที่หนึ่งนะฮะ แน่จริงก็ออกมาเซ่ <laughs> เก่งอยู่แต่ในบ้านนั่นแหละ <laughs> สองร้อยเจ็ดสิบแปดบาทครับ นี่ครับ เจ็ดร้อยครับ ขอบคุณครับ วันนี้ตังทอนเยอะจริงๆ <laughs> ก็นะครับส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ รายได้ตอนนี้นะครับสองร้อยสิบสองบาทนะครับ แล้วก็มีทิปอีกยี่สิบบาทนะครับเป็นสองร้อยหกสิบสองบาทนะฮะ อันนี้ยังไม่เที่ยงเลยนะฮะ <laughs> แต่ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับคนก็เลยว่างมั้งอยู่บ้าน อยู่บ้านว่างหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปตอนนี้เราก็ ขับไปในบ้านบึงอีกนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเครดิตเราเหลืออยู่สี่ร้อยกว่าบาทนะฮะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็กลับมาที่อำเภอบ้านบึงแล้วนะครับ อันนี้เป็นสะพานที่มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้นะครับ <laughs> ก่อนหน้านี้มีข่าวอยู่นะครับว่ารถเก๋งขึ้นมานะ <laughs> แล้วก็เลี้ยวไม่ได้นะครับมันแคบ แล้วก็ก่อนหน้านี้ไม่มีกลวยอันนี้นะก็เลยเอามาติดซะเพื่อไม่ให้ เอ่อรถเก๋งขึ้นมาอีกนะ ก่อนครับเดี๋ยวเรารองานต่อไปกันนะครับตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้านาทีนะฮะ ไปอยู่กับหมาดีกว่านะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องกลัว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  คุยขาเจ็บด้วย ขอโทษนะ <laughs> ขอโทษที่มาแย่งที่นะอยู่ด้วยกันก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ก็นะครับเดี๋ยวเรานั่งรองานตรงนี้นะครับ ก็ใกล้ๆบิ๊กซีโลตัส ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงห้าสิบเจ็ดนะ เดี๋ยวได้งาน <laughs> เดี๋ยวได้งานกี่โมงเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ มาเยอะมาก <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัว ที่เห็นนะฮะ สิบ สิบเอ็ด โหมีอีก สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ตัว สิบสี่ สิบห้า โอ้โห ดงหมาเลยนี่หว่า โอเค เดี๋ยวเรารองานกันก่อนนะฮะ สบายสบายชิวๆ โอเคนะ ตอนนี้เราได้งานแล้วนะครับ ตอนนี้ สิบสอง หก นาทีนะฮะ เราได้งานที่ซอคอฟฟี่บ้านบึงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันเลย ก็จะต้องออกไปข้างนอกหน่อยนะฮะ อยู่เทิร์นสะพานเหลือง ก็ได้มาแล้วนะครับ ชานมฮอกไกโด แยกน้ำไม่ผักไม่ชิ้นไม่งอกไม่เปื่อย ถามลูกค้าอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็ไม่ตอบ อ่านแล้วก็ไม่ตอบแงเดี๋ยวไปถึงค่อยว่ากันนะฮะ ไปถึงไม่มีคนรับก็แค่เอาไปกินเองนะฮะ <laughs> ผมจำได้ว่าผมเคยมาส่งแล้วนะครับ ในหมู่บ้านนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าหลังเดิมหรือเปล่า แต่เขาสั่งซอคอฟฟี่เหมือนกันนะฮะ ก็น่าจะเป็นหลังนั้นแหละ ที่มีหมานะฮะ เจอหมาอีกแล้ว ร้อยแปดสิบเก้าบาทครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้หกงานนะครับ รายได้ของเราอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีงานระยะทางที่มันไกลนะครับ ก็เลยได้เยอะหน่อย เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะครับ แล้วว่าจะเติมลมด้วยนะครับ เติมสักร้อยหนึ่งนะฮะ เก้าห้าร้อยหนึ่งครับ โอเคนะ ตอนนี้ก็เติมลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไป ตึงๆ <laughs> ตอนนี้เราขับมาถึงอำเภอบ้านบึงแล้วนะฮะ ก็ขับมาจากที่ปั๊มเมื่อกี้นะครับ สิบกิโลเมตรนะฮะ ตอนนี้เราได้งาน ตอนนี้เราได้งาน เค เอฟ ซี ที่ Big C อีกแล้วนะครับ ก็ค่าส่ง สี่สิบเอ็ด บาทนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะส่งไกลแค่ไหนนะ ก็ไม่น่าจะไกลมากนะ สี่สิบเอ็ด บาท ถึงแล้วนะครับ Big C เดี๋ยวเราไปเอาไก่กันนะครับ นี่ เราเจอ แซด สี่ร้อยด้วย โอเคนะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ ไก่ เค เอฟ ซี ไป ตอนนี้เราก็กำลังจะไปส่งกันนะครับ เวลาตอนนี้บ่ายโมงเก้านาทีนะครับผม ระยะทางก็ประมาณหกกิโลนะครับ ไป โอเคนะครับท่านผู้ชม มาส่ง เค เอฟ ซี นะครับ ลูกค้าอยู่ไหนครับเนี่ย มาอยู่ข้างในนี่เหรอ ตาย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 ลม <laughs> ดินร่วนนะฮะ ท่านผู้ชมดู <laughs> ดูรองเท้าผมอะ รองเท้าผมสิ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทครับ
เอาซอสกระปุกมาไหมคะ
เอามาครับ <laughs> ขอบคุณครับ ให้ดูสภาพรถนิดนึงนะฮะ นี่ ให้ดูรองเท้าผม <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะ เพื่อลูกค้าเราไปได้ทุกที่นะฮะ ก็นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านบึงนะครับ ไป โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงสี่แยกบ้านบึงแล้วนะครับ เราได้ออเดอร์อีกแล้วนะครับงานเยอะจริงๆเลยนะครับวันนี้ ตอนนี้เราได้พิซซ่าคอมพานีนะครับ ที่โลตัสบ้านบึงตรงนี้นะครับ ก็คลิปนี้น่าจะยาวนะครับถ้าลงคลิปหมดทุกออเดอร์เนี่ยเรา ตัดไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับไว้ได้ขับเสร็จแล้วมาสรุปไว้ฟังดีกว่านะครับว่าวันนี้ขับไปกี่ชั่วโมงและได้เท่าไหร่บ้างนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ไป
A few moments later.
ก็โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าโลตัส บ้านบึงนะครับ วันนี้ผมว่าผมจะพอแล้วนะฮะก็ขับได้กันพอประมาณนะฮะ วันนี้ขับไม่นานมากนะครับได้เยอะกว่าเมื่อวานอีก <laughs> ได้เยอะกว่าไปขับในเมืองอีกนะครับมาขับที่บ้านบึงนะครับแต่ว่ามันแล้วแต่วันด้วยนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์หรือเปล่าไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่านะครับแต่ว่ารายได้วันนี้นะผมได้สี่ร้อยสิบแปดบาทนะครับ อ่าได้จากงานเนี่ย สามร้อยเก้าสิบแปดนะครับมีค่าทิปอีกยี่สิบบาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับขับกันไปประมาณห้าชั่วโมงกว่าๆนะครับได้สี่ร้อยสิบแปดบาทนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ จริงๆมันก็ยังขับได้อีกนะครับเพราะว่าตอนนี้บ่ายสามนะฮะ พวกร้าน เค เอฟ ซี อ่าพวกร้าน เค เอฟ ซี หรือว่าพิซซ่าอะไรพวกนี้เขาจะปิดตอนประมาณอ่าสองทุ่มนะครับ หรือว่าทุ่มหนึ่งปิดรับออเดอร์อะไรอย่างนี้ ตอนนี้บ่ายสามสี่ห้าหกเจ็ดก็ประมาณอีกสี่ชั่วโมงนะครับขับได้นะครับแล้วแต่ว่าลูกค้าจะสั่งเลย แต่ว่าผมเอาแค่นี้แหละก็นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคลิปนี้ผมก็ขอไปล้างรถก่อนแล้วกันนะครับเจอฝุ่นไปนะครับวันนี้ <laughs> ไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ